สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาอัปเดตนะคะทุกคนค่ะ อัปเดตกระเป๋านะคะ อ่า เริ่ม เริ่มเป็นกระเป๋าขึ้นมานิดนึงนะคะ หลังจากเมื่อวานทักไปน้อยนึงเนาะ ทักพื้นกระเป๋าทีนี้ก็มาเฮ็ดตัวกระเป๋านะคะ อ่า อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน้อยนะคะ ยามสายๆแล้วตอนนี้สายแล้วนะคะ ว่าสิเช้าก็สายแล้ว สิบ สิบโมงแล้วนะคะ ได้ก็เบิดพอดีพี่น้องเอ้ย รอก่อน รออีกจักวันสองวันก่อนว่าซั่น เบิดพอดีได้ก็ได้ นะ ได้สีเฮา รอให้ เอ่อ เขาสิมาส่งตอนใดบุพี่น้องเอ้ย สาวเดือนก็รอแล้วรออีกนี่ มาส่งทีละม้วน โอ้ บ่ไหว ส่งทีละม้วนบ่ไหวนะคะ งานอดิเรกของเราเฮ็ดไปจักหน่อย <coughs> แต่มันก็มีด้ายอีก ด้ายขนมา มาอยู่พี่น้อง อ่า เบิดไหมพรมตัวนี้ก็รอ รอนะคะ เราก็สิสั่ง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยนะคะ นี่เบิดเท่านี้แหละ